แหม inner มันเยอะเหลือเกิน
เฮ้ยมี inner อะไรพี่ไม่มี
ไอ้ฝั่งนึงจะมองข้างหลังมันยังมีเดินวนมามองข้างหลังกันอยู่
พี่ซานิ
นี่ดีนะมันหันหลังชนกัน นี่ถ้ามันหันหน้าหากันล่ะ สำหรับพี่เนี่ย เจ้า
เจ้าอะไรพี่
ก็เจ้าสิก็มันหันหลังทั้งคู่อะ
เอ้า
เอ้า
หันหลังทั้งคู่ทำไมเจ้าอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็สำหรับพี่เนี่ยใครหันหลังก่อนมันจะแพ้แต่พอดีมันหันหลังเหมือนกันนะสิ
ทำไมหันหลังก่อนถึงแพ้วะพี่
เพราะว่าหันหลังก่อนมันจะเป็นฝ่ายรับ
มันไม่เกี่ยวกับเพลงนะพี่นี่ร้องเพลงแข่งกันโอ้โห
แม่ฮะ
ผมร้องออกจะดีอ่ะ
แต่พี่ชอบมากเลยใครทำ blocking ให้น้องเนี่ย happy ไหมคะ ได้มุมเหลือเกิน
สรุปเจ้าเหรอพี่
เจ้า พี่ว่าเจ้า
อะไร
เฮ้ยเก่งทั้งคู่นะเราเนี่ย
เฮ้ย
แต่ว่าพี่มียกต่อไป
แน่นอนครับผม
ยกที่สองนี่นะ
ครับ
ฮะ
พี่บอกเลยว่าโจทย์นี้เป็นโจทย์ที่น้องคุ้นเคยกันอยู่แล้ว
ครับ
นั่นคือโจทย์จีบสาว
โอ้
เอาความจริงพวกเราก็ถนัดนะพี่แต่ผมว่าผมสู้เต๋าไม่ได้หรอกว่าเรื่องนี้
เห็นเงียบๆแต่กินเรียบนะครับ
และพี่จะบอกว่า
ครับ
ครั้งนี้เนี่ยพี่เตรียมสาวให้จีบแล้วด้วย
เฮ้ย เฮ้ยนี่ก็น่าสนใจหน่อยพี่
สวยมาก
บ้าเหรอจริงเหรอ
อึมหรือเปล่าอึมหรือเปล่า
โอ้โห38
โอ้โห
ผมก่อนแล้วกัน
นั่นเมื่อกี้บอกกินไม่เก่ง เฮ้ย
เอายังไง
ให้ผมก่อนนี่
ผมก่อน
หมวยด้วย
เอ้ยหมวยไหมครับ
สเปคอะ
ด่าแม่เหรอพี่
แม่กระชาชื่อหมวย
แม่กระชาชื่อหมวย
ได้ อย่าไปบอกใครนะ
น้องมันขึ้นน้องมันขึ้นพี่หมายถึงว่าหน้าตาเนี่ยจีนหมวยหมวย
อ๋อ
โอ
ขาวๆได้ไหมชอบไหม
้ย
แล้วไปแล้วไป
สเปคไหม
อึมด้วย
อยากเจอหรือยัง
ผมจีบก่อน
ผมจีบก่อน
กูก่อน
กูก่อน
อยากเจอหรือยัง
อยากแล้วพี่
อยู่ไหนครับ
พี่ปล่อยมาได้แล้วปล่อยมาเลย
พี่บอกว่าอะไรสวย
สวย
ครับ
หมวย
ครับ
มวย
ขาว
ครับ
เขามาแล้วเขามาแล้ว
ไหนล่ะไหนล่ะพี่ไหนอยู่ไหนล่ะ ไหนอะครับ
นี่ไงพี่ ได้ไง
เอาเหรอ
เฮ้ยชาจีบก่อนเลย
เฮ้ย มึงเลย
เฮ้ยกูให้เกียรติมึงกูเป็นเพื่อนมึงนะไม่กูให้มึงจีบก่อนเลย
ทำไมเดี๋ยวนะ
เฮ้ยจีบ
เดี๋ยว
ทำไม
ก่อนเลย
มึงเกิดเดี๋ยว
เดี๋ยว
ฮะ
ทำไมพวกมึงเปลี่ยน conversation กัน
เต๋ามึงก่อนเลยมึงเกิดก่อนกู
ไอ้ เกิดดีเอ้ยพี่เป็นพี่ต้องเสียสละให้น้อง
นั่นแหละ
เดี๋ยวไม่ต้องเกี่ยงกันได้ทั้งคู่ ยังไงก็ต้องจีบพี่ยังไงก็ต้องจีบ
เป็นพี่ต้องเสียสละให้น้องอ่ะก็ถูกแล้วนี่หว่า กูเป็นพี่กูต้องเสียสละให้มึงใช่ไหม
ใช่ ใช่เดี๋ยวพวกเราขอเลือกเพลงก่อนนะไม่ว่าเพลงอะไรมันจะสะสม มันจะเหมาะสมกับพี่
เดี๋ยวสะสมกับเหมาะสมมันต่างกันมากนะคชา
พี่มันด่าแม่มึงไง
อ๋อ
พี่พูดชื่อแม่ไม่ได้ด่าพูดชื่อแม่ไง
พี่แค่พูดว่าหมวยกันเนี่ย
เจ็บเจ็บไงล่ะไงเจ็บ
เอายังไงใครก่อน
ครับ อ้าวผมเป็นพี่เดี๋ยวผมเสียสละให้
เออดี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 
เขาก็ได้
ใครให้เขาเหรอ
ไม่ใช่
ให้เขาหรือให้ตัว
ให้คชาให้คชาครับ
ให้คชาก่อนเหรอไม่ใช่ต้องเต๋าก่อนสิ
ก็ใช่ผมเสียสละไงให้คชาคือผมยอม
อ๋อให้คชาไปพักก่อน
อ้าวผมยอมจีบพี่ก่อน
มันกำลังจะดีแล้วมันพลาดตรงที่ว่ามันยอมจีบพี่ก่อนด้วยแหละมันยอม
พี่ การยอมคือสิ่งดี
เหรอ
ใช่
งั้นเอางี้คชาโลกคชาไปอยู่ฝั่งโลกก่อนนะ
ได้ครับ
รอก่อนนะครับ
ครับ
เต๋า
ครับผม
พี่พร้อม
ผมมีเพลงเหมาะสำหรับพี่พอดีเลยฮะ
เพลงอะไรลูก
อยากฟังไหมฮะ
เพลงอะไรก็ได้จับมา
มาเลย